สวัสดีครับ ต้านะครับศักดิ์สิทธิ์ภัทรประกิจครับผม ก็ ผมทำแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะครับมีชื่อว่า WISDOMATIVE ครับ WISDOMATIVE เนี่ยเกิดขึ้นมาจากความตั้งใจที่อยากที่จะสนับสนุน อยากที่จะกลับไปรื้อฟื้น ค้นหาว่าในประเทศไทยของเราเนี่ยยังมีภูมิปัญญาอะไรที่เรายังสามารถนำมาพัฒนานำมาแปรรูปนำมาสร้างสรรค์นำมาเล่นแร่แปรธาตุให้เกิดสิ่งใหม่ขึ้นได้คำว่า WISDOMATIVE เลยมาจากคำว่า wisdom ที่หมายถึงภูมิปัญญา และ creative ที่หมายถึงความคิดสร้างสรรค์ครับ ในสิ่งที่เราให้คำจำกัดความของ WISDOMATIVE ภาษาไทยอาจจะเรียกอย่างง่ายๆได้ครับว่าเป็นภารกิจสร้างภูมิปัญญาใหม่ครับ สำหรับ WISDOMATIVE ของเรานะครับมีจุดเริ่มต้นแล้วก็มีโมเดลที่ได้รับความประสบความสำเร็จ นะครับจากที่ ทำผ้าให้กับบ้านกกกระบกอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับเป็นผ้าฝ้ายเข็นมือย้อมมือสีธรรมชาตินะครับทั้งหมดเป็นสิ่งที่ได้จากภายในชุมชนล้วนๆไม่มีการผลิตจากภายนอกไม่มีการนำเข้าอะไรจากภายนอกเข้าไปทั้งหมดนี้นะครับมีการผลิตภายในชุมชนแล้วก็สามารถส่งขายได้ทั้งภายในแล้วก็ภายในต่างประเทศด้วยนะครับ รวมไปถึงการที่เรายังให้ความสนใจในเรื่องของภูมิปัญญาอื่นๆทั้งงานหัตถกรรมประเภท เครื่องปั้นดินเผาเรื่องของอาหารหรือเรื่องของงานตกแต่งต่างๆนะครับเราก็ยังเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องด้วย แล้วก็ การที่จะเข้าไปทำงาน ร่วมกันกับชุมชนต่างๆในประเทศไทยเพื่อค้นหาว่าจริงๆแล้วยังมีอะไรที่เรายังทำได้อีก มีอะไรที่เรายังสามารถที่จะรื้อฟื้นหรือเพิ่มมูลค่าให้กับ ภูมิปัญญาของประเทศไทยของเราได้อีกนะครับอย่างอันนี้เป็นต้นนะครับอันนี้คือมัดหมี่ทางเครือถ้าโดยปกติเนี่ยมัดหมี่เนี่ยก็จะเกิดขึ้นบนเส้นพุ่งอย่างเดียวแต่อันนี้เป็นมัดหมี่ทางเครือทำโดยกลุ่มแม่ๆที่ จังหวัดสกลนคร ย้อมครามด้วยนะครับซึ่งทำให้เกิดเรียกว่าเกิดมูลค่าเพิ่มในเรื่องของการผลิตเกิดความไวในเรื่องของกระบวนการทอนะครับรวมไปถึงการที่ทำให้ปลดแอก การใช้งานผ้ามัดหมี่จากเดิมที่เวลาจะใช้งานเนี่ยต้องมีการต่อต้องมีการเย็บติดประกบกันอันนี้มันก็สามารถทำชุดยาวๆได้เลยโดยที่ไม่ต้องเย็บต่อกันนะครับหรือ ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับในการประกวดออกแบบลายผ้าไทยสู่สากลนะครับอันโดยกระทรวงวัฒนธรรมตัวนี้เนี่ยก็มีความพิเศษตรงที่เป็น ผ้าหน้ากว้าง 1.50 เมตรนะครับทอมือด้วยเส้นใยกัญชงผสมฝ้ายย้อมครามและมีการใช้มัดหมี่ทั้งเส้นยืนและเส้นพุ่งผสมกันด้วยนะครับ แล้วก็เรายังเข้าไปร่วมสนับสนุนการทำงานหรือค้นหาอัตลักษณ์และร่วมจัดตั้งวิสาหกิจชุมชนนะครับ อย่างอันนี้นะครับเป็นวิสาหกิจที่มี วิสาหกิจชุมชนที่มีชื่อเท่ที่สุดในประเทศไทย ชื่อวิสาหกิจชุมชนว่า วิสาหกิจชุมชน วานอนซิ่ง มัดหมี่กราฟฟิตี้ ซึ่ง สามารถทำงานมัดหมี่ได้เป็นลายกราฟิก เป็นข้อความเป็นตัวหนังสือหรือเป็นอะไรก็ตามแต่อย่างที่ดีไซเนอร์สามารถจินตนาการได้ก็สามารถทำลายลงบนผ้ามัดหมี่ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างผลงานที่ WISDOMATIVE ได้ดำเนินงานมานะครับตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา แล้วก็เชื่อมโยงไปสู่ชุมชนต่างๆ ทั่วทั้งประเทศไทยครับ